Hi สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Hi Trip High Return อีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น episode ที่ สอง ของการรีวิวงานวิ่ง Songkhla International Marathon สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ episode ที่ หนึ่ง ค่ะ เราได้พาไปชมบรรยากาศงานวิ่ง ได้ให้ข้อมูลทั่วไปแล้วก็บอกถึงเส้นทางวิ่งนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไปเรียบร้อยแล้ว episode นี้นะคะ เราก็จะมารีวิวให้ฟังถึงความรู้สึกความประทับใจ แล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เราเจอระหว่างการวิ่งให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ และก่อนจะเล่านะคะ ขอแนะนำตัวสั้นๆ และออกตัวก่อนเลยว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิ่งนะคะ ไม่ใช่นักวิ่งมืออาชีพด้วย ก็เป็นนักวิ่งมือสมัครเล่นทั่วไปนะคะ เป็นประชาชนหนึ่งที่มีใจรักในการวิ่งเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ชอบไปเข้าร่วมงานวิ่งตามสถานที่ต่างๆนะคะ ที่มีรีวิวที่ดี แล้วก็มี ranking ดีๆ ก็อยากไปดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะคะ พอเราไปร่วมงานวิ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าเอออยากจะ record อยากจะเก็บประสบการณ์ที่ happy ในงานวิ่งต่างๆเนี่ยนำมาแชร์นำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เพราะเชื่อว่าจะมีเพื่อนนักวิ่งกลุ่มที่มีความรู้สึกแบบเราเนี่ยคือ happy กับการวิ่งเนี่ยจะได้มาดูแล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการไปเข้าร่วมงานวิ่งต่อไปค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มรีวิวงานสงขลามาราธอนกันเลยนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ เรารู้สึกว่าปีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นความโชคดีที่บรรยากาศเป็นใจค่ะ คืออากาศเนี่ยดีกว่าปีที่แล้ว ไม่ร้อนเหมือนปีที่แล้วนะคะ ตอน สองพันยี่สิบสาม เราก็มาเข้าร่วมระยะฮาล์ฟมาราธอนของงานนี้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อน มันมีแดด แล้วก็มันมีความอบอ้าวมากกว่าปีนี้นะคะ ปีนี้วิ่งไปลมโฟลว์ อากาศดีเย็นสบาย ชิลๆนะคะ วิ่งควงขาไปแบบมีความสุข ไม่ทรมานเหมือนปีที่แล้ว ก็ คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้เราได้เวลาดีขึ้นด้วยนะคะ ก็ happy เลยค่ะ และข้อต่อไปนะคะ ไม่รู้เป็นความตั้งใจที่คำนวณมาแล้ว หรือว่าเป็นความบังเอิญที่โชคดีนะคะ ก็คืองานเนี้ยปล่อยตัวตอนตีสี่ตรง ซึ่งทำให้นักวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอนส่วนใหญ่ที่มักจะเข้าเส้นชัยในช่วง สอง ชั่วโมง หรือ สอง ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย ก็คือประมาณหกโมงเช้าใช่ไหมคะ เป็นช่วงที่แบบพระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดี ทำให้เราได้เข้าเส้นชัยเนี่ยในช่วงกิโลเมตรสุดท้าย สอง กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยกับฟ้าที่สวยมากๆ เพราะว่าเป็นฟ้าตอน sunrise พระอาทิตย์ขึ้นพอดีนะคะ โอ้โห แบบฟินมาก กิโลเมตรที่ สิบแปด เป็นต้นมาเนี่ย เราจะวิ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอดีนะคะ แล้วก็ background เป็นท้องฟ้า vanilla sky ชมพูเรื่อๆ แล้วก็ foreground เนี่ยก็จะเป็นแบบพวกกำแพงเมืองเก่า หอนาฬิกา มีย่านชุมชนเมืองเก่า ซึ่งแบบสวยมาก เป็นภาพที่ประทับใจมากค่ะ record มาใน GoPro ก็ไม่สวยเท่ากับการได้เห็นด้วยตาตัวเองนะคะ ใครอยากมาเห็นก็ต้องมาเข้าร่วมงานนี้ในปีหน้าค่ะ อาจจะเป็นความ โชคดีของเราด้วยที่เราวิ่งแบบ pace นี้พอดีก็เลยได้เห็นท้องฟ้าแบบนี้พอดีนะคะ ข้อต่อมานะคะ อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวล้วนๆ ก็คือ เอ่อ สงขลามาราธอนปีนี้เราซ้อมมามากกว่าปีที่แล้ว คือไม่ได้ซ้อมมากนะ แต่แค่มากกว่าเดิมอะ ทำให้เราวิ่งได้สบายมากขึ้น มันก็จะมีความสุขกับการวิ่งมากขึ้น ผ่านช่วงกิโลเมตรที่ สิบห้า มาเนี่ย รู้แล้วว่าน่าจะได้ New พี บี ก็เลยยิ่งเป็นตัวเสริมให้เราเนี่ยมีความสุข happy กับงานนี้เข้าไปใหญ่นะคะ ข้อต่อมาค่ะ คือสนามเนี้ยเป็นสนามที่เนินน้อยมากๆ คือแบบ อ่า ทางค่อนข้างจะราบเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็วิ่งแล้วไม่ทรมาน สำหรับใครที่แบบไม่ค่อยจะแบบถูกจริตกับเนินเหมือนกับเราเนี่ย ก็มาวิ่งสนามนี้ก็จะได้เวลาที่โอเคมากกว่าเดิมนะคะ ข้อต่อมาค่ะ สนามนี้เราบังเอิญได้เพื่อนใหม่เป็นชาวมาเลเซียนะคะ ซึ่งแบบปล่อยตัวเนี่ยยืนใกล้ๆกัน แล้วก็วิ่งบังเอิญว่าเป็นเพจเดียวกันอีก ก็เลยทำให้แบบอยู่ในระยะที่วิ่งไปใกล้ๆกันนะคะ แบบกลับตัวใกล้ๆกัน กินน้ำใกล้ๆกัน พักใกล้ๆกันนะคะ ก็ทำให้แบบอยู่ด้วยกันไปสองชั่วโมงกว่า ก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน เข้าเส้นชัยใกล้ๆกัน จบปุ๊บถ่ายรูปแยกย้ายกลับบ้านนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่ดีระหว่างทางที่เราได้มาจากสนามวิ่งค่ะ และข้อนี้นะคะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของกองเชียร์ค่ะ งานสงขลามาราธอนนี้ถือว่ากองเชียร์เยอะและหลากหลายพอสมควรนะคะ ตั้งแต่เริ่มกิโลเมตรที่สามนิดๆเลยค่ะ ตั้งก่อนที่จะเข้าย่านเมืองเก่า ก็เริ่มมีแบบคนแต่งตัวมี prop มามีดนตรีมาเชียร์กันแล้วนะคะ แถมตอนวิ่งมาเจอซุ้มประตูเมืองเก่าก็ยังมีดนตรีคลาสสิกให้ฟังอีกนะคะ วิ่งต่อมาก็มีเพลงโจ๊ะโจ๊ะ เพลงลูกทุ่งให้เราคึกคักนะคะ แล้วก็มีมโนรา เออ มีดนตรีสด มีไวโอลิน แล้วก็แบบหลากหลายมากๆ แถม pacer ที่วิ่งสวนกันเนี่ยก็ยังมีความ cheer up cheer up เราด้วยนะคะ ถ้าใครที่เป็นนักวิ่งไม่ใช่ elite แบบเราเนี่ยก็จะทราบดีค่ะว่าเวลาเราไปเข้าร่วมงานวิ่ง แล้วก็กำลังวิ่งเหนื่อยๆเนี่ย การได้เจอกองเชียร์ข้างทางมันเหมือนสร้างความคึกคักให้เรากลับมา fresh นะคะ เหมือน boost energy ให้เราเพิ่มขึ้นมานิดนึง ฟังเพลงไปเพลินๆก็ลืมเหนื่อยค่ะ ก็เป็นสีสันที่ดีมากๆ และเป็นส่วนสำคัญในงานวิ่งนะคะ ถ้ามีกองเชียร์ของสงขลามาราธอนฟังคลิปนี้อยู่ เราก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ที่มาเชียร์ เพราะว่าคุณเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราได้ New พี บี ในสนามนี้ค่ะ และขอย้อนกลับไปในวันรับบิบนะคะ ซึ่งเปิดให้รับบิบ สอง วันคือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก่อนที่จะถึงวันวิ่งจริงค่ะ ถ้าใครที่ไปรับบิบก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้ไปในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตก อย่างเช่นบ่ายสี่โมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นเนี่ย ช่วงนี้แบบแสงกำลังสวยเลยค่ะ ไปรับบิบที่สนามกีฬาติณสูลานนท์เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ไปถ่ายรูปกับทะเลที่ เป็นแสงใกล้ๆกับพระอาทิตย์จะตกนะคะ ก็ได้บรรยากาศที่สวยงาม เก็บความประทับใจก่อนที่จะมางานวิ่งค่ะ ข้อต่อมาค่ะ สนามนี้เป็นสนามที่เก็บจุดไฮไลท์ของในอำเภอเมืองสงขลาได้ค่อนข้างเกือบครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางเงือก หาดชลาทัศน์นะคะ หรือว่าทางเลียบเส้นทะเลสาบสงขลา ย่านเมืองเก่า ย่านชุมชนในอำเภอเมือง ก็ใครที่อยากมาซึมซับบรรยากาศของความเป็นสงขลา สงขลาเนี่ย มางานเนี้ยรับรอง ดื่มด่ำไปเต็มๆนะคะ ข้อต่อมาค่ะ สิ่งที่ชอบของงานนี้คือเขามีรางวัลแจกเยอะค่ะ ค่อนข้างแบบจะเยอะมากเลย เพราะว่ามีประเภทของระยะวิ่งทั้งหมด สี่ ระยะใช่ไหมคะ fun run มินิมาราธอน half marathon แล้วก็ full marathon ซึ่งทั้ง สี่ ระยะเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาเนี่ยระยะละ สองร้อย ตัว แจกให้กับผู้ชาย top ร้อยกับผู้หญิง top ร้อยของแต่ละระยะใช่ไหม ก็ สี่ ระยะก็รวมเป็น แปดร้อย ตัว อันนี้เฉพาะตุ๊กตานะ แล้วก็มีถ้วยรางวัลสำหรับ age group ถ้วยรางวัลสำหรับ overall อีก ถ้วยรางวัลสำหรับชาวต่างชาติอีก ซึ่งแบบขนรางวัลกลับบ้านกันสนุกสนานนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่านักวิ่งเวลามาวิ่งเนี่ย ได้รางวัลกลับบ้านไปไม่ว่าจะเล็กใหญ่ยังไงก็ตามแต่เนี่ยก็เป็นแบบความประทับใจความชุ่มชื่นหัวใจของพวกเรานะคะ ก็ ดีค่ะ รางวัลเยอะชอบโอเค ต่อมาค่ะ ก็จะมีเรื่องที่อยากให้ปรับปรุงนิดนึง ก็คือเรื่องของการปิดถนน เพราะว่างานนี้ไม่ได้ปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราวิ่งไปก็ยังมีรถวิ่งผ่านมา เราต้องรอให้รถเนี่ยหยุดวิ่งไปก่อนนะคะ เอ่อ จะเจอในช่วงของที่เป็นย่านชุมชน กิโลเมตรที่ สิบเจ็ด สิบแปด กว่าๆ เป็นต้นนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็มองได้สองมุมเนาะสำหรับการปิดถนนถ้ามองในมุมของนักวิ่งเนี่ยเราก็อยากให้ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะงานที่เป็น World Athletics นะคะ เอ่อ หนึ่ง เพื่อความปลอดภัยของคนวิ่งของสตาฟในงาน แล้วก็สอง เรื่องของการต้องรอรถหยุดเนี่ยบางทีมันเสียจังหวะวิ่งนะคะ การแบบ การต้องไปหยุดวิ่งวิ่งแล้วหยุดโดยที่เราไม่ได้อยากจะหยุดเนี่ยทำให้ เวลากลับมาวิ่งใหม่มันต้องเหมือนติดเครื่องใหม่ อ่า ส่วนอีกมุมนึงถ้ามองของมุมผู้อยู่อาศัยในละแวกนั้น อันนี้บางทีก็เข้าใจได้ว่าการปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สร้างความไม่สะดวกสบายนะ ให้กับคนที่ต้องไปทำงานหรือมีเหตุจะต้องเดินทาง ยังไงก็อาจจะต้อง balance ให้ดี สำหรับคนจัดงานแล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยในละแวกนั้นนะคะและจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวงานวิ่งสงขลามาราธอน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างสามารถเขียนความเห็นมาใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนนักวิ่งคนไหนที่มาร่วมงานนี้เหมือนกัน แล้วรู้สึกว่ามีข้อมูลในมุมต่างๆที่อยากจะแชร์เพิ่มเติมจากสิ่งที่เราเล่ามาเนี่ยยินดีเปิดรับมากๆค่ะ มาช่วยกันเล่าเรื่องให้ข้อมูลนะคะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปของเราค่ะ และคลิปหน้าค่ะ เราจะพาทุกคนไปรีวิวงานวิ่งระดับ International อีกงานหนึ่งนะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ นั่นก็คืองาน ซิดนีย์มาราธอน สองพันยี่สิบสี่ จะสนุกจะมันจะมีอะไรประทับใจเนี่ยรอฟังในคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สามารถช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้กับช่อง Hi Trip High Return ค่ะแล้วพบกันใหม่กับ episode หน้าค่ะบ๊ายบาย และก่อนจะจากกันไปนะคะขอแสดงความเนิร์ดนิดนึงค่ะโดยการเล่าข้อมูลของจุดสำคัญที่เราวิ่งผ่านแบบสั้นๆให้ฟังนะคะมีสามจุดที่อยากจะเล่าค่ะหนึ่งก็คือรูปปั้นนางเงือกถ้าใครที่เคยมาสงขลาเนี่ยจะทราบดีว่าสิ่งนี้คือสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลานะคะเขาก็อยู่บนพื้นหลังของป้ายทะเบียนรถสงขลาด้วยเป็นนางเงือกที่นั่งอยู่บนโขดหินซึ่งตั้งอยู่บนชายหาดสมิหลานะคะริมทะเลรูปปั้นนางเงือกเนี่ยมีตำนานมีนิทานเล่ากันมาแบบหลายต้นกำเนิดมากๆเลยแต่ว่าสรุปย่อๆก็คือเขาเป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณนะคะของสัตว์ทะเลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยอำนวยการเดินเรือของชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยเป็นไปได้อย่างปลอดภัยค่ะจุดที่สองคือเขาตังกวนค่ะเขาตังกวนก็จะเป็นเขาที่อยู่สูงขึ้นไปจากระดับน้ำทะเลประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรนะคะซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะมีพระธาตุประดิษฐานอยู่นะคะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนั่นเอง และจุดที่สามที่จะเล่าค่ะคือโรงสีแดงหับโฮหินเป็นคำภาษาจีนนะคะซึ่งโรงเนี่ยสมัยก่อนเป็นโรงสีข้าวค่ะของชาวเชื้อสายจีนเพราะว่าสงขลาเนี่ยเหมือนเป็นเมืองท่าที่ติดทะเลใช่ไหมคะแน่นอนว่าต้องมีการค้าขายกันนะคะผ่านทางทะเลโรงเนี่ยก็จะเป็นที่รวบรวมผลผลิตของเกษตรกรนะคะชาวบ้านสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะคะแล้วก็มีข้าวเพื่อที่จะส่งออกไปทางทะเลในการค้าขายค่ะ จบแล้วค่ะใช่ไหมคะสิ่งที่เราวิ่งผ่านมันมีความสำคัญเช่นนี้แลหลังจากเล่าไปก็รู้สึกว่าคลิปตัวเองมีสาระขึ้นมานิดนึงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย